จะดีกว่าไหมถ้าชีวิตหลังเกษียณ เราได้ใช้ชีวิตในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย และได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติ จะดีกว่าไหมถ้าชีวิตหลังเกษียณเรามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง หมดกังวลเรื่องการเจ็บป่วยและค่ารักษาพยาบาล จะดีกว่าไหมถ้าชีวิตหลังเกษียณเรามีที่พักที่มีบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดี มีสังคมของการอยู่อาศัยที่ถูกออกแบบมาเพื่อผู้สูงวัย จะดีกว่าไหมถ้าชีวิตหลังเกษียณเรามีความคุ้มครองสุขภาพ และมีผู้ที่คอยดูแลช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งหมดสามารถเกิดขึ้นได้ที่ The Aspen Tree The Forestias วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาพูดคุยกับดร.วิทยาสินทราพรรณทรผู้อำนวยการอาวุโสสายงานการตลาดบริษัท Magnolia Quality Development จำกัดครับ พูดถึงเรื่องของ wellness เรื่องของ well-being เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นหนึ่งในหัวใจของทาง Magnolia ของ MQDC นะฮะในความหมายของคำว่า for all well-being เนี่ยทาง MQDC เนี่ยเราให้ความหมายกับคำนี้ว่าไงฮะ
อันนี้หมายความว่าก็คือทุกโครงการของ MQDC แล้วกันนะครับ ถูกพัฒนาภายใต้แนวคิดและนวัตกรรมที่คำนึงถึงเรื่องความยั่งยืนเป็นหลัก เรื่องของวัสดุที่เราใช้ก็เป็นวัสดุคุณภาพที่มีความปลอดภัย แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเพื่อนมนุษย์และสิ่งแวดล้อม
ในวันนี้ฮะเรากำลังพูดถึงว่าประเทศไทยหรือแม้แต่สังคมทั่วโลกเข้าสู่ในยุค Aging Society ถ้าเกิดพูดถึงสถานการณ์ประเทศไทยเทียบกับทั่วโลกแล้วเนี่ย
ครับ
บ้านเราอยู่ในระดับแบบประมาณไหนอะฮะ
โอเค ก็อย่างที่พอจะทราบๆกันนะครับ จริงๆ แล้วประเทศไทยเนี่ยก็เริ่มจะเข้าสู่ สังคมผู้สูงวัยแล้วกันหรือที่เราเรียกว่า
ฮะ
Super Aging Society เนี่ยจริงๆ เริ่มมาตั้งแต่ปี 2005 ตอนนั้นเนี่ยตัวเลขก็ยังอยู่เป็น Single Digit อยู่ที่ประมาณ 5-6% แต่ณปีนี้เนี่ยเรามีตัวเลขผู้สูงอายุเกิน 60 ขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18-19% แต่สิ่งที่ น่ากังวลขึ้นไปอีกแล้วกันนะครับภายในอีกเกือบๆ 30 ปีข้างหน้านะครับตามสถิติภายในปี 2050 เราจะมีตัวเลขผู้สูงอายุเกือบๆ 40% ของ total population นะครับ อันนี้คือผมว่ามันเป็นสัญญาณที่บอกอะไรเราบางอย่างว่า เราจะกลับกลายเป็นเหมือนประเทศที่พัฒนาแล้ว ทั้งภาครัฐบาลและภาคเอกชนเนี่ยต้องเริ่มมีการคิดว่า จะทำอย่างไรในการที่จะ ตอบสนองนะครับ needs นะครับแล้วก็ pain point ของคนเหล่านี้ในอนาคต อย่างที่บอกว่า The Aspen Tree The Forestias เนี่ย
ฮะ
เราเป็น community
อืม
สำหรับกลุ่มคน 50 บวกก็จริงนะครับ แต่จริงๆ
ฮะ
คนที่เข้ามาดูเราเนี่ยเราจะเห็นว่าคนปลาย 30 หรือ 40 ต้นเนี่ยก็เข้ามาดูโครงการเยอะมาก นั่นหมายความว่าเขาเริ่มที่จะต้องมีการวางแผนชีวิตในระยะยาว
ในความเป็นโมเดล Retirement Community ในแบบ Aspen Tree นะฮะ
ครับ
อะไรคือความท้าทายของการทำให้มันเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าน่าจะเป็นเรื่องใหม่ในประเทศไทยเลยเนาะ
โอเค คือผมว่าอันนี้ต้องแยกเป็น 2 เรื่องเนาะ
อ่าฮะ
เรื่องแรกถ้าเราพูดถึง retirement residence ก่อน ถ้า retirement residence มันก็คือ ที่อยู่อาศัย
ฮะ
นะเราที่อยู่อาศัยเหมือนเราเรียกว่าเป็นฮาร์ดแวร์แล้วกันนะฮาร์ดแวร์ก็คือ บ้านควรจะมีลักษณะยังไง feature ในบ้านลักษณะจะเป็นยังไงแต่นี่
อืม
The Aspen Tree เนี่ยคือเราตอบโจทย์ในเรื่องพวกนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าบ้านของเราเนี่ยถูกพัฒนาในลักษณะที่เป็น โดย aging in place concept แปลว่า คุณสามารถอยู่ได้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายโดยไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเลย เช่น เรื่องของพื้นเราเป็นแบบ resilient flooring ก็คือเป็นพื้นกันกระแทก เรื่องของทางเดิน corridor อะไรต่างๆ เราก็พยายามให้กว้างเป็นพิเศษ เรื่องของพวก emergency button ต่างๆ เรื่องของปุ่มฉุกเฉินหรือ even พวกระดับแสงไฟภายในห้อง
อืม
ก็ต้องเอื้ออำนวยต่อสายตาของคนวัยนี้ เรื่องของอากาศถ่ายเทนะครับคนวัยนี้ต้องได้รับอากาศถ่ายเทที่สะดวก
อ่าฮะ
ส่วน community เนี่ยเป็นเรื่องซอฟต์แวร์นะซอฟต์แวร์นั่นคือหมายว่า
อืม
สังคมเขาเกิดขึ้นจากลูกบ้านที่อยู่ร่วมกัน เกิดขึ้นจากเพื่อนบ้านเกิดขึ้นจากกิจกรรมที่จะมีอยู่ภายในบ้าน
ฮะ
ซึ่งที่ The Aspen Tree เองเราก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลาย วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 7-8 กิจกรรม คือก่อนที่เราจะมี partnership กับทาง Baycrest นะครับ ต้องบอกก่อนว่า Baycrest นี่เป็นองค์กรระดับโลกเนาะ
นะฮะ
ที่เน้นทั้งเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ ตั้งอยู่ประเทศแคนาดาที่เมืองโทรอนโตมีอายุมากว่า100ปี
อืม
Baycrest เนี่ยเป็นทั้งสถาบันวิจัย
ฮะ
Baycrest ทำทั้งเรื่องของนวัตกรรม
ฮะ
Baycrest มีเรื่องของคลินิกและโรงพยาบาลที่คอยดูแลผู้สูงอายุนะครับ
อืม ครับ
แล้วเขาเน้นทั้งเรื่องของ brain health เป็นหลักเรื่องของ memory care เรื่องของสุขภาวะทางสมอง เขามีเรื่องของ long term residence ก็คือมี retirement home เหมือนกับ
อ่า
ที่ The Aspen Tree มี
ครับ
และชื่อของ The Aspen Tree The Forestias เนี่ย operated by Baycrest เนี่ยซึ่งก็จะอยู่ที่ signage ของเราด้วย
กลุ่มลูกค้าที่เขา walk มาหาเราแล้วเขาฟัง
ครับ
concept รายละเอียดเขามีความคิดเห็นหรือ
ครับ
feedback ไงบ้างฮะ
ก็จะมีความหลากหลายนะครับ
ฮะ
ก็แน่นอนเราก็จะมีทั้งกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนไทยและเป็นคนต่างชาตินะครับคนไทยอย่างที่ผมบอกก็
ครับ
กลุ่ม qualifying age ก็แน่นอนต้องเป็น 50 บวกนะครับ แต่ก็กลุ่มคนที่ต่ำกว่า
ฮะ
50 บวกก็สนใจ หรือแม้กระทั่งเรามีลูกค้าที่อายุต่ำกว่า 50 ที่แบบอยากจะอยู่โครงการนี้บ้าง <laughs> ก็สามารถเข้ามาคุยกันได้
ฮะ
ส่วนกลุ่มคนต่างชาติก็จะมีหลากหลายประเทศนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเทศที่มองประเทศไทยอยากจะเป็น
ฮะ
retirement country
โครงการนี้น่าจะแบบพร้อมเปิด service ให้เริ่มเมื่อไหร่ฮะ
เขาอยู่ได้ก็ประมาณ March April ปีหน้าปี 24 ใกล้แล้ว
โอ้ใกล้แล้ว สิ่งที่ทางลูกบ้านไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
ครับ
ที่จะได้รับอันเนี้ยมันเหมือนหรือแตกต่างยังไงฮะ
โปรโมชั่นก็จะต่างกันเนาะก็แน่นอนถ้าสมมติเป็นลูกค้าต่างชาติแน่นอนเขาก็จะแบบอยากให้เราอำนวยความสะดวกเรื่องวีซ่าให้
ครับ
long term visa คือเรามีหลาย
ครับ อืม
partner มากอย่างที่ผมบอกคือเราเป็น partner กับทั้ง Baycrest นะครับ
อืม
ทางส่วนของเรื่องประกันสุขภาพเราก็เป็น partner กับทางเมืองไทยประกันชีวิต ส่วนของเรื่อง long term visa เราก็เป็น partner กับ Thailand Elite
อ่าฮะ
นะครับเราก็จะอำนวยความสะดวกให้
แพ็กเกจเริ่มต้นของที่นี่เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับก็จริงๆเนี่ยเรามีแพ็กเกจก็คือถ้าสมมติเป็น lifetime care package ก็คือจ่ายครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดเลย เริ่มต้นที่ประมาณ 30 ล้านนะครับก็จะประกอบไปด้วยทั้ง unit fee แล้วก็ service fee นะครับก็คือจ่ายครั้งเดียว
อืม
ก็ all in นะครับก็
ครับ
ของเราไม่มี common fee คือเราไม่มีค่าส่วนกลาง
ครับ
นะครับเรามีอาหารเช้าให้ทุกวัน
อืม
นะครับเรามี housekeeping ให้ week ละ1ครั้งนะครับ
ครับ
ค่ากิจกรรมอะไรทุกอย่างก็อยู่ในค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับก็คือไม่ต้องเสียค่าทำกิจกรรมอะไรแล้ว
อืม
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรา provide ให้ แต่นอกจากนี้เนี่ยบางคนก็อย่างที่เรียนก็ เอ๊ะถ้าจะต้องมาจ่ายทีเดียว แล้วก็อาจจะยังไม่แน่ใจ เราก็มีแบบ
ฮะ
short term package ให้ได้เหมือนกับเป็นแพ็กเกจทดลองอยู่แล้วกันนะครับก็จะมีแบบ
อืม ครับ
1 ปี 5 ปีอย่างเงี้ยสามารถทดลองอยู่ได้โดยเป็นค่าใช้จ่ายที่เบาลงนะครับ
อ่าฮะ
แต่ถ้าชอบก็สามารถ convert เป็น lifetime care package ได้
เงื่อนไขในการอยู่ตอนนี้คือต้อง condition เป็นไงบ้าง
ด้วยกฎเกณฑ์เราก็รับคนที่ 50 ขึ้น แต่ว่าถ้าอายุหย่อนกว่า 50 ก็สามารถคุยกันได้ แต่ซึ่งเราก็เข้าใจว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ก็มี needs
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาจจะต้องขออนุญาตให้ดรพาชม
ได้ได้
รายละเอียดโครงการเพิ่มเติมนะฮะ
ได้ยินดีเลยครับ ยินดีครับ
ครับผม เรียกว่าเป็นหนึ่งโครงการที่มีรูปแบบโมเดลน่าสนใจมากๆนะครับอยากให้พี่ตุ้ยช่วยฝากว่าคนที่กำลังตัดสินใจว่าเดี๋ยว retire แล้วอยากจะมาอยู่ที่ The Aspen Tree ที่นี่มีความน่าสนใจและแตกต่างที่อื่นยังไงครับ
ได้ครับ ก็สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาดูโครงการเรานะครับ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ของโครงการ The Aspen Tree The Forestier ก็ตั้งอยู่ในโครงการ The Forestier นะครับ บางนากิโลเมตรที่ 7 นะครับ ก็โครงการของเรา The Aspen Tree The Forestier นะครับ ก็ไม่ใช่แค่ดูแลแต่เราดูแลคุณตลอดชีวิตนะครับ ผมก็ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถาม หรือสามารถสอบถามได้เบื้องต้นที่ 1265 นะครับ หรือไม่ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โครงการเราได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ